สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนา และก็ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปคำพยากรณ์นะคะ รายเดือนของชาวลัคนาแล้วก็ราศีมีนนะ แม่หมอใช้เกณฑ์การแบ่งตามโหราศาสตร์สากลนะจ๊ะ ใครที่รู้ลัคนาอยู่แล้วก็ดูได้เลยเนาะ ใครอยากรู้ก็ตามไปนะคะที่ Facebook Page แม่หมอแปะไว้เป็น Top Post เนอะ มีลิงก์อยู่นะคะ อ่ะ ใต้คลิปนี้ก็มี หรือจะดูตามวันที่ก็ได้นะคะ ชาวราศีมีนในคลิปนี้หมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบเอ็ด มีนานะจ๊ะ อ่า ฟังหูไว้หูเช่นเคยนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ อ่ะ ถ้าเรื่องไหนแม่หมอไม่ได้พูดหรือว่าพูดซ้ำต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> อ่ะ ขอไพ่ก่อน สิบสอง ใบนะคะ ไพ่ประจำตัวดีมากเลย เดือนนี้คุณจะรู้สึกขยัน มีความมานะบากบั่นนะคะ สอบอะไรก็จะได้รับผลที่ดี สอบอะไรก็ผ่าน สอบอะไรก็ติด ถ้าแข่งขันการเลื่อนตำแหน่งคุณมีโชคและคุณจะได้ความสำเร็จนั้นอย่างแน่นอน ใครรอคอยการเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสาขานะคะ คุณมีโชคเรื่องนี้ สาขาที่คุณย้ายไปอารมณ์แบบ จริงๆสาขาไหนก็ได้ในประเทศไทยด้วยนะ <laughs> อ่า มี มีตัวเลือกนะคะคุณสามารถเลือกได้ไม่ใช่แค่ตัวเลือกเดียว คุณอาจจะเลือกสักสองตัวเลือกอะ คุณไปที่ไหนก็ได้นะ อ่า เป็นเดือนที่ เป็นเดือนที่ดีมากสำหรับการแข่งขัน แล้วก็การขอโยกย้ายนะ จะได้ข่าวดีนะคะ แล้วก็หลายๆท่านถ้าสมมุติทำงาน แล้วก็อยู่ในองค์กรต่างประเทศนะคะ มันมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศด้วยเหมือนกัน ไปเพราะว่าต้องไปแก้ปัญหาเรื่องของงานที่สาขาต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้นะ มีเกณฑ์การเดินทางค่ะ เดินทางแล้วดีไหมดีและเป็นโชคนะคะ เดินทางแล้วก็เหมือนกับจะได้ความสำเร็จได้โปรไฟล์การงานที่ดีนะคะ อืม เจ็ดเหรียญ The Strength มี The Star ด้วย ว้าว คุณค่ะ คนโสดถ้าคุณพยายามคุณก็จะได้พูดต่างชาติอีกแล้วนะนี่ <laughs> อีกเกณฑ์การเดินทางดีมาก ใครที่ขอพาสปอร์ต ซื้อตั๋วเครื่องบินหรืออะไรแบบนี้ ผ่านแน่นอน แล้วก็ได้ของดีด้วย แต่ว่ามันเหมือนกับได้แค่ติดต่อประสานงาน แล้วก็คือบางคนต้องบอกว่าคุณระวังคุณป่วยนะ แล้วก็คือ คือเอกสารทุกอย่างมันพร้อมเดินทางอยู่แล้ว แต่บางทีอ่ะคุณ <laughs> ระวังป่วยแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปอะไรแบบนี้นะ ด้วยเหมือนกัน โควิดก็ยังคงต้องระวังอยู่นะจ๊ะ ชาวลัคนาและราศีมีนทุกท่านนะ เนปจูนยังลอยอยู่ใน <laughs> อยู่ในราศีมีนอยู่เลยนะคะ อ่ะ ใครออกไปข้างนอกนะ ก็ยังต้องเป็นสิ่งที่ระวังคุณยังมี potential ที่ที่จะติดเชื้อสูงมากเหมือนกัน คือทำไมต้องพูด คือเหมือนกับ คือถ้าเทียบดวงคนอื่นที่เขาไม่ใช่ราศีเดียวกับคุณน่ะ ก็คุณก็มีโอกาสสูงกว่าที่จะติดเชื้ออะไรแบบนี้นะ มีเดวิลนะคะ มีสิบดาบ เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอยู่ในตำแหน่งของการเดินทาง เวลาคุณต้องเดินทางไปเที่ยวไปต่างจังหวัดนะ อย่าเผลอเปิดแมสนาน ถ้าถ่ายรูปก็รีบปิดแมสนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนแล้วค่อยเปิดแมสถ่ายรูปแล้วก็ใส่แมสเข้าไปอะไรแบบนี้นะ ดูแลตัวเองให้มากๆ เดี๋ยวคุณจะรอดอย่างแน่นอน เพราะว่าอะไร มันมี The Star กับ The Lover อยู่ มีคนรอบข้างที่เขา คอยเป็นห่วงเป็นใย คอยบอกคอยเตือน แล้วก็เหมือนกับเป็นห่วงคุณอยู่ เขาจะคอยระแวดระวังแทนคุณ คุณก็เออใจร่มๆนะคะ เราฟังคนรอบข้างบ้างนะ ไปดูเรื่องงานกันบ้างดีกว่า เรื่องงานมีโชคไหม คนที่ มันเหมือนกับว่ามันจะได้คอนแทคต่างประเทศอยู่เหมือนกันนะ สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ เหมือนจะได้งานจาก เขาเรียกอะไรอะ ได้งานเพิ่มอะ เออ มีคนเอางานมาให้ แต่มันจะมาจากลูกค้าเดิมๆนี่แหละ แต่ว่าเขาอาจจะแบบเธอเธอเรามีงาน extra นะ เราอยากให้เธอทำ เธอสนใจจะทำเธอไหวไหม เขาอยากให้คุณทำ เพราะว่าเขาเชื่อในฝีมือของคุณ แล้วเขาก็เหมือนกับ เรียกอะไรนะ ชอบอะ เออ ชอบผลงานของคุณอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาเป็นแฟนคลับคุณอยู่เหมือนกัน เออ เขาก็ไม่รู้ว่าจะหาใครที่ทำงานได้ดีเท่ากับคุณ เพราะว่าคุณโดดเด่นที่สุดในสายตาเขาเลย เออ จะเป็นประมาณนั้น เป็นเดือนที่เฮงสำหรับชาวฟรีแลนซ์มากๆ มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังไปที่ต่างประเทศ เพราะว่าลูกค้าบอกปากต่อปากนะคะ ประมาณนี้ งานประจำ งานประจำผลงานก็เอาเป็นว่าก็เรื่อยๆนะ แต่คุณดูเหนื่อยมาก งานประจำในเดือนนี้ คนที่ คนที่ทำงานประจำจะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะ แต่ถามว่าคุณทำได้ไหม คุณก็ดูเต็มใจที่จะทำและทำเต็มความสามารถเสมอๆนะคะ แต่ว่าคุณก็รู้สึกท้อแท้แล้วก็มันดูหมดหวังและสิ้นหวังเหมือนกันนะว่าทำมาตั้งนาน ทำไมเงิน ทำไมผลงานไม่ขึ้น ทำไมนายไม่เห็น เออ ประมาณนี้แหละ ก็อาจจะรู้สึกท้อแท้เหนื่อยนะ ประมาณนี้ แต่ว่าแต่คุณน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรารู้ เรารู้ แล้วเราก็มีความสุขว่าเราทำไปเพื่ออะไร ประมาณนี้นะ คือรู้ดีอยู่แก่ใจ แม้ว่าเจ้านายอาจจะไม่เคยรับรู้เลยก็ตาม เจ้านายเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เจ้านายก็ไม่ไหวนะคะ ไม่ค่อยรอด บางคนนะ เจ้านายลาออก บางคนก็เจ้านายไม่สนใจเพราะเอาตัวเองไม่รอด และก็บางคนนะคะ เจ้านายไปสนใจเด็กเส้นอยู่ก็เลยไม่สนใจเรานะคะ ก็แม่หมอก็เห็นประมาณนี้นะ <laughs> คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมันมีเกณฑ์ว่า คือเหมือนกับพยายามต่อสู้กับร้านเนี่ยนะคะ คือเหมือนกับอ่ะก็อุ้มร้านแหละ แต่ว่าการเงินอ่ะมันจะไปไม่ไหวแล้ว คือถ้าสมมุติคุณปิดได้แม่หมอก็จะแนะนำว่าอันไหนปิดได้ที่มันขาดทุนน่ะ ก็ปิดไปเถอะ เขาบอกว่าลองถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆนะ ลองหาทางเลือกอื่น นะคะ ลองหาทางเลือกอื่นที่แต่ว่าคุณจะเจอนะ คุณจะมีคนช่วยให้ไปธุรกิจในเส้นทางอื่นได้ แต่บางอย่างที่มันไม่ไหวเขาก็บอกว่าปิดไปเถอะ มันคาราคาซังทำต่อก็มีแต่จะเข้าตัวนะ ประมาณนั้น ลูกน้อง ลูกน้องถ้าใครที่ทำงานแล้วมีลูกน้องช่วงนี้ ลูกน้องก็มีเกณฑ์จะออก อยากจะออกเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาก็มองว่า ร้านเนี่ยมันมีโอกาสจะปิดหรือเปล่า เด็กๆเขาก็มองๆอยู่ว่าเออเขาจะไปไหนดีนะคะ เหมือนกับ รอออก <laughs> รอออก เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนมาชวน ประมาณนี้ก็ทำให้เขาแบบอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ อันถัดมาลูกน้องอาจจะดื้อไม่ค่อยฟังคำสั่งในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้องานแล้ว คุณอาจจะต้องมีเทคนิคอะไรที่ ที่มากระตุ้นเขาให้เขายังคง เขาเรียกว่าอะไรอะยังทำงานกับเราอยู่อะสิ่งที่จะช่วยได้ให้งานในสิ่งที่เขาถนัดให้เขาทำงานในสิ่งที่เขาชอบนะคะ แล้วก็ พยายามคุย กับเขาในฐานะของเพื่อนร่วมงานให้มากๆนะคะ เหมือนกับพยายามจูนเคมีให้มันตรงกัน แล้วมันจะคุยกันได้ แล้วมันจะไปกันได้เองนะ การเงิน การเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ แต่ว่ามีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับการเดินทางสูงมาก สอง มีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับการรักษาสุขภาพของตัวเอง โรคเก่าๆนะคะ โรคเดิมๆนะ โรคปวดหลัง นั่งนาน อะไรอย่างเงี้ย ไม่เปลี่ยนอิริยาบถนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าโรคประจำตัว เรื้อรังเดิมๆที่คุณเคยเป็นอ่ะ เออ ประมาณนี้ แล้วมันก็มีเกณฑ์ที่ จะผ่าตัดด้วยเหมือนกันนะ มิ้นมันมีสิบดาบอยู่นะ คือ อาจจะผ่าตัดซ้ำจุดเดิมนะคะ เพื่อรักษาอาการเดิมๆก็เป็นไปได้ แต่สิบดาบอันเนี้ยมันอาจจะหมายถึงการฝังเข็มแล้วก็การฉีดยา ก็ได้เหมือนกันในบางท่านนะ เออ ประมาณนี้ แต่ว่าถามว่ารายได้เข้ามีไหมก็มีนะคะ มูก็ขึ้น มูขึ้นมากด้วยเดือนนี้ ใครที่มีความเชื่อนะคะ ทำบุญแล้วก็ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้ไฮไลท์ เขาเรียกว่าได้รับ feedback ได้รับโชคดีๆกลับมาโดยเฉพาะ คือเห็นนี้ป่ะ <laughs> การขอพรเรื่องเขาเรียกว่าสายเมตตามหานิยมนะคะ แม่หมอทายจากไพ่นะ บอกว่าการขอพรที่โดดเด่นของคุณในเดือนนี้จะเป็นเรื่องของ connection connection คือสายสัมพันธ์ สัมพันธภาพระหว่างคุณกับคนอื่นๆ คนรักครอบครัวคนที่ทำงานเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ แต่ว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ โดยเฉพาะถ้าใครขอความรัก ความสัมพันธ์ของคนไกลคนต่างชาติคนที่รอคอยมีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่ามาเจอกันสักทีนะ เนี่ยมันมีเดอะสตาร์ด้วยนะคะ เป็น เขาเรียกว่ามีความหวัง มีโอกาสสำเร็จ นะ ประมาณนั้น อืม ธุรกิจกลางคืนก็เปิดได้ดีนะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกลางคืนแม่หมอว่าลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะ กิจการที่ขายข้าวกลางคืนก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ธุรกิจที่เปิดขายในตอนเย็นๆ ตอนฟ้ามืดนะคะ เออ ประมาณนี้แหละ ก็จะมีลูกค้าวนเวียนกลับมาแล้วก็ปังมากอีกเช่นกัน งานอะไรก็ได้ที่ทำตอนกลางคืนน่ะ ลูกค้าเข้าเยอะ เงินที่รอคอยได้แน่ๆนะคะ แต่ได้มาก็มีเกณฑ์ที่จะจ่ายอีกเหมือนกัน จ่ายหนี้ <laughs> ต่อมา งานใหม่ได้ไหม งานใหม่ ถ้าคุณทำงานประจำอยากได้งานใหม่ มองว่าเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ มันอยู่ในระหว่างการล่อนเรซูเม่หรือว่าการคุยการสัมภาษณ์หรืออะไรแบบนี้นะ แต่ว่าคือถ้าสมัครงานประจำแล้วอันใหม่เนี่ย ถามว่าจะได้ในเดือนนี้ไหม อ่า มันอาจจะได้ในอนาคตนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ในเดือนนี้นะ ดูจากไพ่เพราะว่าคนสัมภาษณ์หรืออะไรเนี่ย เขา เขาน่าจะ เขาเรียก เอช อาร์ เขาน่าจะช่วยคุณหรือเขาจะชอบคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มันยังไม่ถึงหัวหน้าคนที่ตัดสินใจคนที่มีอำนาจสูงสุด รอไปก่อนนะคะ คุณมีโชคในอนาคต แต่ถ้าไม่ได้ตรงนี้ คุณน่าจะต้องไปได้ตรงอื่นนะเออ แต่ไพ่มันบอกว่ามันมีโชคเรื่องนี้นะ แต่มันไม่ได้เร็วๆนี้ มันต้องรอก่อนนะคะ อืม คนมีคู่ คนโสดมีโอกาสได้คู่นะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ แต่ก็ระวังรักซ้อนด้วยเหมือนกันนะ คนเหงานะคะ ที่รอคอยแฟนเดือนนี้อาจจะเหงามากนิดนึงนะ เออ ไม่ค่อยได้เจอกัน แฟนไม่ว่าง มาหาไม่ได้นะจ๊ะ อยู่ไกลกันก็ได้นะ มี The World สองไม้เท้า กลายเป็นว่าคุณต้องไปหาเขา แต่แต่แฟนคุณเขามาหาคุณไม่ได้หรอก ถ้าคุณอยากเจอเขาคุณต้องไปหาเขา แต่ว่าหาดีๆแล้วกันนะ มันดู มันดูยังไม่ใช่จังหวะที่ง่ายดายสักเท่าไหร่ แฟนคุณก็เฝ้ารอที่จะเจอคุณอยู่นั่นแหละนะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วอยู่ใกล้กันหรอ ความรักมันก็ยังไปเรื่อยๆแหละ แต่แม้ว่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ มันจะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ เธอกับฉันเหมือนอยู่คนละโลกอะ มันดูค่อนข้างที่จะเย็นชาต่อกันนะ ความรักมันไม่ค่อยหวาน ถ้าจะดีก็หันหน้าคุยกันหน่อยนะคะ ก็ปลอบ ปลอบโยนกันหน่อย ใกล้ชิดกันหน่อย ประมาณนั้นนะ ก็น่าจะดีขึ้นนะ แต่ดูแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ในเดือนนี้สำหรับคนมีคู่ คนที่อยากจะมีลูกใช่ไหม มีไหม ยากอยู่ ยากอยู่ เวลาไม่ตรงนะคะ เวลาไม่ตรงกัน อ่ะ ก็รอไปก่อน อ่า เรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพชัดเลยนะคะ มีเกณฑ์ผ่าตัดนะ แล้วก็ระวังหลังแบบนี้เลย แบบในรูปเลยนะคะ อื่นๆก็ไม่ค่อยเน้นนะ คือช่วง ช่วงเอวก็ให้ระวังระวังหน่อยก็แล้วกัน คล้ายๆกับเคล็ดขัดยอกนะคะ แล้วก็เรียกว่าอาการปวดเรื้อรังอะ่ะ คือบางคนอาจจะขับรถนานอยู่ในอิริยาบถเดิมๆมานาน ก้มก้ม ก้มทำงานอยู่ในท่าเดิมนานๆเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะปวดหลังนะ อืม แล้วก็ยังรักษาไม่หายลองแนะนำนะคะ บอกว่าลองหา เขาเรียกว่าไงดี อ่า แพทย์ทางเลือกอะไรแบบนี้ก็น่าจะช่วยได้ มาปิดท้ายกันที่คำแนะนำเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน คำแนะนำของชาวราศีมีนนะ ได้ไพ่อะไรเอ่ย อู้ คุณขา เขาบอกให้คุณไปมูอะค่ะ แล้วคุณจะได้โชค เอาโชคลาภพูดหรือยังนะ มีนะแต่คุณต้องมู แล้วคุณจะได้โชคลาภนะ ได้จากยานพาหนะเลขเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เลขอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอะเลขเบอร์มือถือก็ได้นะ เออ เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเดินทางนะคะ เบอร์โทรคนรักของคุณอะไรแบบเนี้ย อ่า มีโอกาสถูกหวย มูก็ได้ตังค์นะ ปังด้วยเหมือนกัน ใครอยากได้ชื่อเสียงก็ลองไปมูดู มีโอกาสสำเร็จเช่นกัน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สื่อถึงโชคชะตาแล้วก็ลักนะคะ หมายถึงโชค โชคชะตาความโชคดี ใครที่เทรดก็ ใครที่เทรดหรอ มีโอกาสได้โชคเหมือนกันนะ แต่ดูไปตลาดต่างประเทศนะคะ บิตคอยน์ก็ดูมีลุ้นอยู่เนี่ย บิตคอยน์ก็ดูมีลุ้นนะ มีโอกาสที่เขาเรียกอะไรนะ ตัวเลขมันจะขึ้น เออ แบบนั้น อันถัดมาเห็นในไพ่ไหมคะ เป็นไพ่เทพีเนาะ อ่า เทพีใช่ไหม แปลว่าอะไร โชคอาจจะมาจากผู้หญิงนะคะนะ อ่า มีอะไรอีก อ่ะ มีข้อระวังนิดนึงสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เวลาคุณขอโชคหรือขออะไรเนี่ย ก็ขอให้มันพอดีนะ อย่างงมงายนะคะ นะ ให้มันแบบ มันมีไพ่เดวิลตรงเนี้ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกโลภแล้วก็อยากจะเอาชนะใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่าง อย่า อย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้น เดี๋ยวแทนที่มันจะได้โชค มันก็จะกลายเป็นเสียแทนอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็นะ อย่าโลภนะคะ เดี๋ยวโลภมาก เดี๋ยวลาภจะหายไป สุดท้าย ก็อวยพรให้ทุกท่านนะคะ อยู่ดีมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ก็ขอให้สมปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ฝากกดไลค์ Subscribe นะคะ แชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ